ขุมทรัพย์ต้องคำสาปใจกลางวัดมหาธาตุก็เนื่องด้วยวัดมหาธาตุเนี่ยเป็นวัดหลวงแห่งแรก และยังเป็นสถานที่ทำสังคายนาแห่งแรกของประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในวัดจึงมีพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมที่เก็บรักษาสิ่งของทรงคุณค่าเก่าแก่กว่าร้อยปี และยิ่งกว่านั้นคือยังได้ค้นพบขุมทรัพย์สองครั้งติดกันครั้งที่หนึ่งเนี่ยได้ค้นพบสมเด็จอรหังในพระอุโบสถ สมเด็จอรหังตรงนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องต้นแบบของสมเด็จวัดระฆัง เพราะผู้ที่สร้างเนี่ยคือสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนผู้เป็นพระอาจารย์ของพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เพราะฉะนั้นเนี่ยมวลสารและพุทธคุณจึงคล้ายกัน นั่นก็คือเด่นด้านเมตตามหานิยมค้าขายแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดมากๆ ด้วยความที่เมย์เป็นจิตอาสาของทางวัด ตอนนี้เนี่ยทางวัดก็ได้นำสมเด็จอรหังออกมา ให้ผู้ที่มีใจบุญ ร่วมบุญบูรณะซ่อมแซมวัดเพียง สามสามเก้า ก็ได้รับสมเด็จอรหังหนึ่งองค์มา แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูขุมทรัพย์